ผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนวันนี้ขอตั้งกระทู้ถามสดต่อท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะที่ท่านกำกับดูแลงานความมั่นคงซึ่งกรณีที่ผมจะถามครับเป็นกรณีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความในอีก22วันซึ่งจะส่งผลให้การดำเนินคดีใดๆต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน85คนจะไม่สามารถดำเนินการได้อีกต่อไปเหตุการณ์ตากใบนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผู้นำรัฐบาลในเวลานั้นคือพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรในวันดังกล่าวครับมีกลุ่มคนมารวมตัวบริเวณหน้าสภ.ตากใบหลังจากมีการจับกุมตัว6ชรบจากข้อกล่าวหาว่ามีการให้อาวุธปืนแก่ผู้ก่อความไม่สงบอย่างที่ทุกท่านทราบครับได้มีการสลายการชุมนุมและควบคุมตัวผู้ชุมนุมไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิก 1,300 คนปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมเสียชีวิตจากการสลายชุมนุม7คนใน7คนนี้ปรากฏว่ามีการเสียชีวิตจากการถูกยิงที่ศีรษะ5คนส่วนผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัว 1,300 คนก็ให้มีการนอนทับกันเป็นชั้นๆก็ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตระหว่างการขนย้ายถึง78คนในภายหลังรัฐบาลในเวลานั้นนะครับคือท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้มีการสั่งให้ตั้งคณะกรรมการอิสระสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาโดยคณะกรรมการชุดนี้ได้จัดทำรายงานนี้แล้วเสร็จเมื่อวันที่17ธันวาคม 2547 ทั้งนี้รายงานฉบับนี้ได้ชี้ชัดว่าความสูญเสียดังกล่าวเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่ควบคุมเหตุการณ์อันนำไปสู่โศกนาฏกรรมตากใบอย่างที่เราทราบกันผมขอย้ำนะว่าคดีนี้เขาฟ้องเองไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลที่รัฐมนตรีบางคนได้พูดเอาไว้ว่ากรณีตากใบมีความคืบหน้ามากที่สุดในรัฐบาลนี้นี่เกิดจากการที่ประชาชนเขาฝ่าฟันความกลัวและลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมให้ตัวเขาเองไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลไม่แน่ใจจริงๆนะฮะถ้าประชาชนไม่แสดงความกล้าหาญและลุกขึ้นมาฟ้องด้วยตัวเองความคืบหน้าของคดีนี้จะเป็นอย่างไรคำถามครับท่านประธานท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจะทำอย่างไรเพื่อฟื้นความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ท่านจะสร้างความรู้สึกของประชาชนให้กลับมาดีให้ได้สมกับที่ท่านอดีตนายกเคยขอโทษเมื่อ2ปีที่แล้วอย่างไรคดีที่กำลังเดินอยู่เป็นผลงานของประชาชนนักข่าวที่จี้ถามท่านเรื่องนี้ปรากฏว่าท่านปรี๊แตกบอกให้ไปสนใจเรื่องอื่นจนสุดท้ายนำไปสู่การเกิดเหตุระเบิดอีกครั้งในพื้นที่ดูเหมือนว่าการให้สัมภาษณ์ของท่านจะสุมไฟใต้มากกว่าถอนฟืนออกจากกองไฟคดีก็กำลังจะขาดอายุความดังนั้นครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ก่อนที่จะตอบคำถามต้องบอกก่อนนะครับว่าปัญหาชายแดนใต้เนี่ยการแก้ไข ต้องเริ่มต้นจากการพยายามใช้เหตุผลและก็ดูเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างให้ครบทุกมิติไม่ใช่เริ่มต้นจากความดุเดือดเผ็ดร้อนหรือไม่ใช่เรื่องจากการที่มองไปแต่ด้านลบด้านเดียวเพราะทุกเรื่องไม่ได้มีเฉพาะแค่เรื่องว่าคนเจ้าหน้าที่ทำอย่างนู้นตรงนี้ตายแบบนี้หรืออะไรมันมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องหลายๆเรื่องผมอยากให้ท่านได้ใช้ความพยายามในการที่จะใจเย็นใช้เหตุผลในการดูเรื่องราวต่างๆให้ชัดเจนส่วนกรณีที่หาว่าผมปรี๊ดแตกเนี่ยผมว่าท่านใช้คำรุนแรงมากไปคงไม่เหมาะที่จะใช้คำเหล่านี้ให้มากเพราะว่าวันนั้นจริงๆเนี่ยผมกำลังแถลงข่าวเรื่องของความเสียหายเรื่องน้ำท่วมอยู่แล้วก็ผู้สื่อข่าวท่านนั้นเนี่ยได้พยายามถามเรื่องนี้ผมก็บอกว่าขอคุยเรื่องนี้ให้จบก่อนก็ยังพยายามถามซึ่งผมก็บอกว่าวันนี้เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนไม่ได้หมายความว่าเรื่องตากใบจะไม่สนใจหรือจะไม่ทำต่อกราบเรียนชี้แจงท่านทั้งหลายด้วยว่าไม่ใช่ว่าผมมองความสำคัญของแต่ละเรื่องมองตากใบไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควรจริงๆทุกเรื่องมีความสำคัญนะครับแต่ว่ารัฐบาลต้องทำเรื่องเร่งด่วนในขณะนั้นเนี่ยน้ำกำลังท่วมคนกำลังถล่มบ้านเรือนของประชาชนในภาคเหนือและภาคอีสานกำลังมีปัญหาเพราะนั้นอยากจะเคลียร์เรื่องนั้นให้ชัดเจนก่อนเพราะนั้นโปรดเข้าใจว่าผมไม่ได้มีอาการปรี๊ดแตกหรือรู้สึกโกรธกับการตั้งคำถามแบบนั้นเพราะว่ามีปัญหากับเรื่องของตากใบกับเรื่องของความบกพร่องรัฐบาลไม่ใช่เลยเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้พยายามใช้คำพูดหรือการมองอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช่มองด้วยอารมณ์หรือมองด้วยการเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียวส่วนเรื่องการเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็เสียใจนะครับผมเองก็เสียใจนะครับเราทุกคนไม่มีใครอยากเห็นเหตุการณ์ที่มีประชาชนตายมากขนาดนี้มีผู้ชุมนุมตายอยู่มากขนาดนี้เสียใจกับเหตุการณ์นะครับเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คงต้องเอาบทเรียนเหล่านั้นเนี่ยมาดูว่าอะไรมันเกิดขึ้นมันมีปัญหาไม่ใช่เสียใจเพราะตัวเองไปกระทำผิดอะไรอย่างที่รู้สึกเรื่องตากใบเกิดเมื่อปี 2547 จะครบ 20 ปีแล้วอยากกราบเรียนท่านว่าจริงๆมันมีความจริงหลายๆมิติที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายละเอียดอีกมากถ้าท่านไปอ่านรายงานเหล่านั้นจริงๆตอนนี้ถามว่าเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรผมคิดว่ามันมี2เรื่องเรื่องหนึ่งคือในทางกฎหมายก็ว่ากันไปผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดตอนนี้ยังหาตัวไม่ได้ซึ่งหน้าที่ของฝ่ายรัฐก็คือตำรวจก็ต้องดำเนินการไปก็ต้องดูหมายจับต่างๆแล้วก็ไปจัดการดูว่าที่ต่างๆที่เขาอยู่ที่ไหนซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ผมตอบผู้สื่อข่าวไปว่าไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเรารู้เราก็ไปจับแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ต้องสืบสวนไปนะครับผมว่าก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินไปเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมันก็มีผู้ไม่ปรารถนาดีนะครับในการที่จะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดกันให้มันเกินเลยไปจากความจะจำเป็นจริงที่ควรจะเป็นสิ่งที่น่าสำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วมาช่วยกันดูมาตรการในการเกิดขึ้นมากกว่าจะเอาประเด็นนี้มาใช้ในการโจมตีรัฐบาลหรือประเด็นนี้ในการไปพูดทำให้มันเกิดความแตกแยกขยายความมากไปอีกตรงนี้ผมไม่อยากเห็นนะครับต้องขอประทานโทษด้วยถ้าเราช่วยกันได้อยากขอ ร้องนะครับว่ามาช่วยกันและมองความคิดอย่างสร้างสรรค์ช่วยกันแก้ปัญหาดีกว่า
ผมคิดว่าการตอบคำถามของท่านรัฐมนตรีเนี่ยถ้าจะตอบแบบมีวุฒิภาวะมันก็ควรจะตอบแบบเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนซึ่งต้องถามท่านแหละฮะว่าสุดท้ายเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างวันนี้ที่ท่านตอบมาแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมันเป็นข้อมูลใหม่ที่สังคมยังไม่รู้แน่นอนครับท่านอาจจะใช้โอกาสนี้ในการแสดงความเสียใจซึ่งผมคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีที่ท่านจะแสดงถึงความเสียใจที่จริงใจอย่างน้อยที่สุดช่วยเสแสร้งว่าจริงใจก็ยังดีความจริงใจมันไม่ได้สะท้อนผ่านออกจากคำพูดฮะแต่ความจริงใจมันสะท้อนผ่านการกระทำถ้าวันนี้ท่านยังไม่สามารถแสดงให้เห็นได้แล้วสุดท้ายเราในพื้นที่ซึ่งเขาไม่รู้สึกถึงความจริงใจของรัฐบาลเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงคำถามผมง่ายนิดเดียวฮะท่านบอกว่าผมต้องใจเย็นผมพยายามใจเย็นฮะแต่ผมรับรู้ถึงความเจ็บปวดและความโกรธของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมไม่ใช่คนที่นั่นด้วยซ้ำแต่ผมซึ่งเห็นภาพของเหตุการณ์6 ตุลาแล้วมาเห็นภาพตากใบผมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ20 ปีคนตายกันขนาดนี้เราจะอยู่เฉยเหรอฮะมันตายเองอยู่ก็ขาดออกซิเจนเราจะเอากันอย่างนั้นเหรอฮะแล้วเราเหลือเวลาอีกแค่22 วันอ่ะกระบวนการของชั้นตำรวจที่จะต้องไปแจ้งข้อหาใหม่เหลือเวลาแค่นี้ในการดำเนินการแล้วตำรวจวันนี้อยู่กับใครฮะท่านเป็นคนดูแล้วท่านจะบอกว่าเรื่องนี้เราต้องมองอย่างสร้างสรรค์เราต้องมองอย่างไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเหรอฮะประธานโทษนะครับท่านยังมีหัวใจหรือเปล่าผมนึกไม่ออกเลยว่าสหายใหญ่ซึ่งเคยผ่านเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ผมรู้ดีว่า6 ตุลาวันนี้เรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องทวงกันต่อไปแต่เราจะทำให้เหตุการณ์ตากใบเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยเหรอฮะท่านส่องกระจกแล้วท่านยังจำตัวเองได้หรือเปล่า
ถ้าบอกว่าหัวใจท่านรู้สึกกับความเจ็บปวดพี่น้องผมรู้สึกไม่แตกต่างจากท่านนะครับอาจจะเพราะประสบการณ์มากแก่กว่าท่านถึงได้มองเรื่องนี้ไม่ได้มองจุดเดียวมองส่วนต่างๆที่ประกอบกันทั้งหมดแล้วก็มองอย่างเป็นธรรมมันถึงจะแก้ปัญหาได้ผมเข้าใจดีครับอารมณ์ความรู้สึกที่ท่านออกมารุนแรงเนี่ยท่านรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าผมจะบอกท่านว่าความรู้สึกที่รุนแรงที่พูดออกมามันไม่ช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งแตกแยกใน3จังหวัดภาคใต้นะครับแค่อารมณ์ที่แสดงออกมาต่อหน้าแล้วก็สื่อมวลชนได้รับทราบเนี่ยไม่ได้ทำให้ปัญหาภาคใต้ดีขึ้นปัญหาที่ภาคใต้จะดีขึ้นต้องใช้สติไม่ใช่ใช้อารมณ์ท่านใจเย็นๆนิดนึงครับแล้วก็มาดูว่าเรื่องนี้จะช่วยกันคลี่คลายให้เกิดความเป็นธรรมอย่างไรแล้วก็ความเป็นธรรมนั้นมีทั้งสองฝ่ายมีทั้งญาติผู้เสียชีวิตเขาสูญเสียก็มีทั้งคนที่ถูกกล่าวหาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบจริงๆหรือเปล่าทั้งหมดจะยุติได้ก็เมื่อกระบวนการยุติธรรมมันเดินถึงที่สุดครับอย่าด่วนเอาตัวเองเป็นตัวตัดสินนะครับ
เรื่องประสบการณ์ผมเห็นท่านพูดแบบนี้หลายครั้งก็ไม่รู้จะทำยังไงให้อายุเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะมันทำได้แค่นี้จริงๆในเรื่องของอายุแต่ถ้าผมเป็นท่านผมจะไม่เอาเรื่องนี้มาพูดในญาติท่านมันไม่มีอะไรฮะท่านแค่ต้องการแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วกดหัวเด็กแค่นั้นแหละคิดแค่นี้ซึ่งสะท้อนถึงวิธีคิดของท่านจริงๆและผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ในประเทศนี้มันถึงยังเป็นแบบนี้